สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิทยาศรีสถิตนะคะ ชื่อเล่นครูกุ้งนะคะ เป็นคุณครูประจำสถานสงเคราะห์เด็กบ้านคามิลเลียนเพื่อเด็กพิการลาดกระบังค่ะ กุ้งนะคะก็เข้ามาทำงานที่บ้านคามิลเลียนตั้งแต่วันที่ 26 มีนา 2558 นะคะ จะเข้าปีที่ 10 แล้วนะคะสำหรับการทำงานที่นี่ การทำงานที่นี่นะคะ กุ้งก็จะเป็นคุณครูนะคะ ที่ดูแลน้องๆ เด็กพิการบ้านคามิลเลียนของเรานะคะสำหรับการทำงานของกุ้งนะคะ ก็จะสอนหนังสือเด็กๆ แล้วก็ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ สอนเด็กๆทำกิจวัตรประจำวันของน้องๆนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็อาจจะเป็นการสอนดูแลการดูแลตัวเองนะคะ เบื้องต้นแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆในแต่ละด้านค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในองค์กรนะคะ กุ้งนะคะก็ได้ร่วมทำกิจกรรมมากมายนะคะ มีทั้งกิจกรรม Heart Hug Home กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมวันจิตตารมณ์นะคะ กุ้งก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมตั้งแต่เข้ามาอยู่คามิเลียนนะคะ เวลามีวันจิตตารมณ์ต่างๆนะคะ กุ้งก็ได้ร่วมกิจกรรมทุกรอบค่ะ ช่วงเช้าของทุกวันนะคะ กุ้งก็จะพาเด็กๆมาเข้าสวนนะคะ สวนเกษตรอินทรีย์ของเราที่บ้านคามิเลียนนะคะ ตอนเช้าเด็กๆของเราก็จะมาร่วมให้อาหารไก่นะคะ ให้อาหารปลา ให้อาหารกบด้วยนะคะ เด็กๆของเราก็จะ happy กัน แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองสำหรับกิจกรรมภายนอกนะคะ หรือว่ากิจกรรมที่ไปทำนอกสถานที่นะคะ กุ้งก็ได้พาเด็กๆไปร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งกิจกรรมพาเด็กๆไปทานอาหารข้างนอกอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าพาเด็กๆไปร้องเพลงข้างนอกร่วมกับแขกอย่างนี้ก็มีนะคะ ส่วนกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการไปสวนแบ่งปันชีวิตนะคะ ที่หนองจอกนะคะ กุ้งก็ได้พาเด็กๆไปร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันค่ะ มีทั้งกิจกรรมปลูกกล้วยนะคะ ปลูกมะพร้าว ถางหญ้า เลี้ยงปลานะคะ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ